ดูมัน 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 กัดจะไม่ให้เหลือเลย ดูมัน โอ้ย ดูมัน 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 มันจะเอาให้ขาดเลยบ่ มันเขี้ยวบ่ มันเขี้ยวมากๆ โอ้ มันเขี้ยว มันเขี้ยวครับ เจ้าหมาปีศาจมันเขี้ยวครับ มันเขี้ยวครับ มันเขี้ยวอะไรของมันนี่ นี่ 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 เอาแล้ว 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 เล่นกันเองซะแล้ว <laughs> จะกัดหำบ่ มันเขี้ยวครับ มันเขี้ยวครับ ผมมันเขี้ยวครับ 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 ตัวนี้ขี้เล่นมากครับ ชอบเล่นกับคน มันเขี้ยว มันเขี้ยว ผมมันเขี้ยวครับ ให้ผมกัดหน่อยครับ ให้ดู ให้ดู ให้ดูฟัน ให้ฟัน ให้ดูฟัน ไม่ไปเล่นกับแม่เลยสองตัวนี้ ไอ้สองตัวนี้ชอบเล่นกับคน ไอ้สองตัวนี้ขี้มึน หน้ามึน ชอบเล่นตรงนี้ ไหนดู ไหนดู นอนแล้วนะ นอนแล้วนะ ไอ้เสือ เสือน้อย เสือน้อย มันผอม เสือน้อย ไหน ไอ้ขี้ดื้อ ไอ้ขี้ดื้อ ไอ้นี่ไอ้ขี้ดื้อ กัดเลย กัดหูมันเลย กัดหูมันเลย เอาน่ะ ดึงเลย แก้แค้นให้พ่อหน่อย ดึงมันเลย กัดหูมันเลย กัดเลย เอาเลย เอาเลย กัดหูมันเลย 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 <laughs> อันนี้ไม่ยอม อันนี้ไม่ยอม เฮ้ย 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 เอาเลย กัดขามัน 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 กัดตูดมัน <laughs> เอาเลย <laughs> เล่นกันแรงละ เริ่มเล่นละ เริ่มแรงละ เดี๋ยวมีเจ็บ เดี๋ยวมีเจ็บ เล่นอย่างนี้ เดี๋ยวมีเจ็บ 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 เริ่มแรงแล้ว เริ่มแรงแล้ว พอ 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 เอ้ย เอ้ย เจ็บ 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 เจ็บครับ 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 เจ็บครับผม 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 ไปดู ไหนดู เตะเลยเลย เจ็บครับผม เจ็บครับผม เล่นแรง เล่นแรง มันเล่นแรงแล้ว เล่นแรงแล้ว ฮะ เจอกันไลฟ์หน้านะครับ